แล้วก็คือหนึ่งสินค้าตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
Gillette London Bridge สีส้ม
สีส้มอ๋อจำง่ายๆคือสีส้มนะครับ
จากอเมริกาจำง่ายๆเลยครับ
ครับ
คุณภาพอันดับหนึ่ง
คุณภาพดีมากเลยเพราะว่าวัสดุที่เขาทำอ่ะ
ครับ
ใช้วัสดุที่เคลือบอย่างดีเลยนะครับผม
เขาเรียกเขาเรียกว่าเคลือบมาแล้วไม่มีการขึ้นสนิมไม่มี
ครับ
อ่าไอ้ส่วนที่จะ
แล้วราคาร้อยใบนะครับร้อยใบ
ราคานี่คือ หนึ่งร้อยใบ
ร้อยสามสิบบาทถึงร้อยห้าสิบบาทไม่แพงนะครับผมไม่แพงอย่างที่คิดนะครับครับสภาพร้านของอาจารย์อ้อนนะครับนี่ครับใช้เสื้อเหลืองนะครับผมก็สวัสดีอาจารย์อ้อนและสวัสดีครับ
ไม่แพงครับ ครับสวัสดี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 ครับ
ท่านผู้ใหญ่กำนันเนาะนี่เป็นทั้งผู้ใหญ่เป็นทั้งกำนันเป็นทั้งอบตนะเป็นทุกอย่างเลยนะครับ
อดีต อดีต อดีตอดีต
อดีตนะครับตอนนี้ก็ลูกชายได้เป็นต่อเลยครับ
แต่ลูก ครับ
ชายได้เป็นต่อวันนี้ก็มาตัดผมเนาะ
ครับตัดผม
เนี่ยดูสภาพร้านของอาจารย์อ้อนนู้
โอ้ยไม่ดีครับอย่าไปดู
สะอาดไหมครับ
อย่าไปดูเลยครับเพราะว่าร้านของผมเนี่ยเป็นร้านทรมานเกษา
สมานเกษาทุลักทุเลบาร์เบอร์
ทุลักทุเลบาร์เบอร์
ครับ
ตายมีใจเสีย
ทีนี้เรามาดู
ไม่มึงมีใจเสียแต่เธอที่ออกอะไรแต่ที่
เรามาดูผมยังไม่ตัดครับผมยังไม่ตัดนี่ของแท้ของแท้
ไม่ต้องใส่เสื้อแล้วครับถ้า ใส่ ของแท้คือถอดเสื้อนะครับอาจารย์อ้อนกันงานต้องถอดเสื้อเอาดูทรงครับทรงเดิม
ของแท้ของแท้ ทรงเดิมทรงเดิม
ง่ายๆเลยให้ดูทรงกันเลยครับ
ทรงง่ายๆ
แล้ว
ทรงนี้
แล้วจะทำเป็นทรงอะไรทีนี้อาจารย์อ้อน
เราต้องมาคำนวณคำนวณว่า
หรือ ไม่ถามแขกไหมหรืออะไรจะถามไหมหรือจะทำเอง
ถาม ถามครับถามแต่ว่าวิธีถามต้องคิดก่อนว่าการคำนวณนี่หัวเขาไม่ล้านแต่คิ้วต่ำ
ครับ เอาเอาเอาจะว่าอะไรก็ว่าไปเลยครับผมจะให้น้าผมลงตืบไปดีกว่ามั้งไง
ไม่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 
แก๊งรับจ้างตืบก็มีนะเนี่ย
อันนี้ทรงอย่างนี้เขาเรียกว่าทรงซอยกันเล็มอยู่ตัดมาแล้วหนึ่งเดือน
ครับ
ทรงผมทรงนี้ตัดมาแล้วหนึ่งเดือน
แล้วจะทำทรงอะไรเนี่ย
เขาก็จะเอาไปลองทรงเล็มๆเพื่อที่จะไม่ให้ balance กันข้างบนเท่าไหร่นัก
ครับ
<laughs> ไม่ให้ balance เลยใช่ไหมอ่าทำยังไงเอาว่ากันเลยก็ได้อ่าทำยังไง
ว่ากันเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ใส่เบอร์หนึ่งครับ
อ่าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ใส่เบอร์หนึ่งแล้วก็ถูขึ้น
ถูขึ้นไถขึ้น
หลักถูหลักถูขึ้นก็ต้องให้ได้สามเหลี่ยม
ครับ สามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่า
ฉาบด้านคุณด้าน
<laughs> ไม่ไม่ใช่สามด้านคุณด้าน
คราวนี้มันจะได้พอดีเห็นไหมครับเนี่ย
อ่าพอดีเลย
เห็นไหมพอเราได้
ทีเดียวเสร็จเลยใช่ไหมอาจารย์นนท์
ทีเดียวแล้วก็เสร็จแล้วก็ได้แล้วก็เชื่อมต่อมา
อ่าเราเชื่อมมาอ่าเชื่อมมา
เชื่อมต่อมา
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 หากินง่ายเนาะอาจารย์อ้อน
ง่ายเพราะเพราะเพราะว่าผมไม่มีไงเราก็ตัดได้เงินแล้ว
ครับ เราได้ตังค์อาจารย์อ้อนเนี่ยหากินง่ายจริง
อยู่แต่บนหัวคนอื่น
ฮะ
หากินบนหัวคนอื่น
ครับอย่างนี้ครับ
คนส่วนมากก็จะทำนาบนหลังคนเนี่ยเนี่ยทำนาบนหัวคนเลยครับ
นี่ทำนา
เออ
อาจารย์อ้อน
เออ
เขาเรียกทำกิน
เอ้ยลองดูผมหัวถังด้วยว่าใครตัดให้
ครับ
คุณวันชัยครับคุณวัน
ผม
โอ้
ชัยตัดให้ครับ
ผมตัดได้
โอ้
คลิปผมตัดให้อยู่มีอยู่มีคลิปลง
เอาเอาคำว่ารองทรงเนี่ยเอาพอประมาณกึ่งกลางใบหูเนี่ยเนาะ
ครับจะเป็นรองทรงใช่ไหม
ดูนะครับ ครับมันจะเป็นรองทรงส่วนข้างบน
เราไม่ต้องบอกว่ารองทรงอะไรใช่ไหม
ไม่บอกบอกไม่ได้
อ่าบอกไม่ได้ขี้เกียจบอกใช่ไหม
เพราะว่าถ้าบอกรองทรงสูง
ไม่ไอไอที่เราบอกไว้เพราะอะไรถึงบอกไม่ได้
เหตุผลเพราะว่าข้างบนกับข้างล่าง
อาจจะตัดผิดพลาดหรือเปล่า
ผิดพลาดก็ได้ครับได้เหมือนกัน
อ่าถ้าเราตัดผิดพลาด ไถสูงกันไปเราก็บอกลองทรงสูงไป
ใช่
<laughs> ถ้าไถพอประมาณก็เป็นรองทรงต่ำแล้วรองทรงกลาง
ใช่
อ่าเราจะได้ไม่ผิดพลาดใช่ไหม
เอาไป เอาเอาเอาไปสิบคะแนนในเรื่องผิดพลาด
<laughs> นายแบบจะได้ไม่ต้องไม่ต้องว่าอะไรเลยนะ
ไม่ต้องว่าเลยครับ
เออไม่ต้องว่าอะไรเลยครับ
เอาไปสิบคะแนนผิดพลาดครับ
เออสิบคะแนน
บ้านคุมคุมหัวกับบ้าน
เอาเถอะ
เขาจะเขาจะบอกอ่ะอันนี้แถมปี๊บไหมครับ
แถมแถม
ปี๊บคุ้มหัว
แล้ว แล้วแล้วแต่จะเอาความดีไปใช้
แถมปี๊บไปด้วยครับใบหนึ่งครับให้ให้ควมงมหัวกลับบ้าน
เออเออเออ
ครับ
เดี๋ยวจะอายเขาเขาจะถามว่า ตัดมาจากร้านไหนครับนี่
อืม
นายงตัดมาจากร้านไหนครับ
ช่างอ้อนโมดิฟาย
เออ
เดี๋ยวภรรยาที่บ้านก็จะถามเสร็จแล้วก็เดี๋ยวตัดมาจากร้านไหนเดี๋ยวจะให้เด็กไปเผา
อืม
<laughs> ทรมานเกษานะครับผมทุลักทุเลบาร์เบอร์
ทรมานเกษาครับทุลักทุเลบาร์เบอร์
ครับ
สิ่งที่ดีก็มีครับ
สิ่งที่ดีแล้วก็มีอย่าเอาสิ่งที่ร้ายมาให้เราเลยเนาะ
เอาสิ่งที่ร้ายมาให้ก็ได้ครับ
หน้าบ้านก็ไม่ยอมทำเลยครับเละมากเลยครับ
ไม่ไม่ไม่เราทำป้องกันแขกเข้ามาเยอะ
เราไม่อยากให้แขกเข้ามาใช่ไหม
ป้องกันไว้
แขกเข้ามาเราจะเหนื่อยใช่ไหมเพราะปกติเราก็จะนอน
เหนื่อยครับเหนื่อยหายใจแรง เหนื่อยนี่มันหายใจแรงครับ
ครับเราจะไม่มีเวลาพักผ่อน
ครับ
อย่างนี้เรานอนสบายเลยเนาะ
ครับป่านนี้ก็ยังมายืนคิวรออีกดูสิ
มีอีกไหมเนี่ย
ดูสิมีคิวมารออีก
เอามีอีกครับนี่มันยังมาเลยครับหนึ่งครับ
อืม
ยังมาอีก
เอ้า จะขนาดไหนวะท่านนะเนาะ
ครับ ทำไมแถวใกล้ๆบ้านกันก็จะมาพร้อมกันเลยเนาะ
อืม
มาเขาบอก
เออมันถึงเวลา
ถึงเวลา
ถึงเวลาเนาะ
ครบรอบหนึ่งเดือน
ครบรอบหนึ่งเดือนก็จะมานะ
มันเป็นวันดา
อืม
ครับ
อืมเป็นวันดี
มันเป็นวันดีเนาะวันนี้วันศุกร์เนาะ
ครับเอาเอาอธิบายไปอธิบายไป
อ่าวันนี้เป็นวันดีวันศุกร์ไก่
วันศุกร์
เออ
ยี่เพ็งของเดือนสิบสองแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่
เราก็ต้องรู้พรุ่งนี้ก็เป็นวันรับใช่ไหมล่ะ
โอ้ พรุ่งนี้เป็นวันดับโอ้
วันดับ
เออวัน
ถ้าตัดต้องตัดวันนี้เนาะถ้า
ใคร
อ่า
ตามจริงต้องตัดวันนี้ตามวันนะเนาะ
เออ วันนี้คือวันโกน
ครับ
แต่
หมายถึงทางพระนะ
วันโกนวันศุกร์
ทางพระ
ครับ
อืม
อืม
แต่เราก็ถือว่ามัน
ทางพระเป็นวันโกน
แต่
เป็นวันดี
ภาษาของผมเนี่ยวันศุกร์นี่คือวันที่พร้อมจะกินได้
เออใช่
<laughs> วันศุกร์
พร้อมวันจะกินได้
เออถูกต้องเพราะศุกร์เวลาเผาเวลาต้มเวลาย่างอย่างเงี้ยต้องสุกก่อนใช่ไหม
ว่า ครับ พร้อมที่จะกินครับ
ครับอาจารย์อ้อนก็มีมีความคิดอีกรูปแบบหนึ่งของอาจารย์อ้อนไม่ว่ากันนะครับผม
มี มีความคิดอีกแบบหนึ่ง ครับ
ใครจะทำอะไรก็ไม่ให้คนอื่นเขาเดือดร้อนก็ทำไปเถอะครับ
นี่คือวันศุกร์ ครับวันนี้เป็นวันดีทีนี้ถอดเบอร์หนึ่งออกนะครับ
ไม่ว่าอะไรกัน เอาถอดเบอร์หนึ่งแล้วนะครับผม
ใช้แต่ฟันเฉยๆกระตุกขึ้น
ใช้แต่ฟันฟันอาจารย์อ้อนมีไหมครับจะใช้ฟัน
อืม เต็มปากครับเต็มปาก
จะแทะหรือเปล่าจะใช้ฟันแทะไหมครับ
เต็มปากฟันปัตเตอร์เลียน
อ๋อขอโทษทีไม่ได้พูดยาวก็เลยไม่รู้อาจารย์
อืม <laughs>
<laughs> คิดว่าจะใช้ฟันอาจารย์อ้อนมาแทะเลยครับ
ไม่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 มีฟันอีกแบบหนึ่งฟันมีดอิโมะ
<laughs> มีอย่างนั้นอีกนะ
มี
เออ
แต่ไม่กล้าทำผู้ใหญ่หรอกครับเพราะว่าผู้ใหญ่นี่ไปที่ไหนเขาก็เคยจะตัดยี่สิบสามสิบเขาไม่เคยบอกผู้ใหญ่ตัดฟรีสักทีแต่กำนันตัดฟรีครับว่ะ
นั่นตัดฟรี
ผู้ใหญ่ราคาสิบสามสิบ
อ๋อผู้ใหญ่อันนั้นเด็กครับกับผู้ใหญ่
อ่าผู้ใหญ่ก็ห้าสิบ
นี่ผู้ใหญ่
ทีนี้
เด็กกับผู้ใหญ่
เวลาเขาเขียนตัดผมอ่ะผู้ใหญ่ตัด ฟรีไม่มีนะ
อืม
ไม่มีไม่มีครับ
มีแต่ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
แต่กำนันก็ไม่ฟรีเพราะว่าเขาไม่เขียนกำนันนักทีเนาะ
ครับแล้วก็เขียนใครฟรี
เขาเขียนแต่ผู้ใหญ่อืม
ผู้ใหญ่เด็กคือราคาต่างกันเนาะมีราคาผู้ใหญ่ราคาเด็ก
ร้านตัดผมทุกร้าน ครับราคาต่างกันครับ
ครับ อาจารย์อ้อนก็ว่ากันไปเนาะ
ก็ว่ากันไปพูดให้มันสนุกโปกฮาไปครับ
ครับตลกปกฮาอย่าไปคิดมาก
โน่นโน่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแหละโน่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นและนั่นและนั่นนั่นปะนั่นก็ไปเจอไอ้นู่นวะ
ครับชีวิตก็จะมีความสุขนะครับ
อืม
คด
ชีวิตฉันมีแต่ความสุขความสุขก็มีแต่ความกินได้ในเมื่อกินได้แล้วมันก็อร่อยครับ
เออ
ครับ
เอาขูดไปไว้ที่ไหนที่ไหนนั่นวะ
ขูดเลย <laughs> ขูด
หักแบบ
หันมาหยอกช่างอีก
เอาละครับ
หันมาหยอกช่างอีก
จับหนวดจับเคราช่างก่อน
หักแบบอะไรอะไรเงี้ยหนังตะลุงอ่ะ
ชอบใจ ไอ้เท่งไอ้เท่ง
อาเท่งอาทองนะอาเท่งทอง
เท่งมันเท่งมันร้องยังไงฮะ ทำเลยทำเถิดอย่าเปิดบ่อเลยทำเลยไม่ว่าว่าอย่าเปิด ใช่ไหม
อืม
ไอ้เท่งเถอะเท่ง
ครับ
ไม่ใช่เท่งไอ้เท่งไอ้ปอดไอ้โป่ง
เอ้ยฟอร์ดไอ้ฟอร์ดก็อะไร
ไอ้ปอดก็ไอ้โป่งไอ้เท่ง
ไอ้ฟอร์ดไอ้ฟอร์ด
ครับ
มันที่นี่นั่นแหละ หนังตะลุงมันไอ้ไอ้ฟอร์ดก็อะไรวะ
ดูนะครับนี่ลองทรงเป็นรองทรงเรา
ไอ้ปอดอ่าลองส่งเป็นอย่างเงี้ยวิชาการนี้เบอร์หนึ่งใช่ไหมอาจารย์อ้อนก็เลยไม่ได้ดูกันเลยครับ
ครับ ครับ เบอร์หนึ่งเสร็จแล้วก็แล้วก็มาเก็บด้วยเบอร์ศูนย์
เก็บด้วยเบอร์ศูนย์
ครับนี่ไม่ใช่เบอร์แล้วเอาหวีมารับนิดนึง
อ่า
อันนี้คือวิธีการนิดๆอ่านี่ปึ๊บปึ๊บ
วิธีการเนาะ แต่เราบอกไว้ว่าลองทรงเนี่ย
ทีนี้เรามาดูอ่าเขาบอกว่าลองทรงดูข้างหน้าดูข้างหน้าปึ๊บ
ถูกต้องแล้วลองทรงเนาะ อ่าดูข้างหน้าเลยครับ
จะจะตัดออกหรือไม่ตัดออกแล้วแต่เราอันนี้
แล้วแต่ช่างหรือแล้วแต่แขกหรือแล้วแต่
แล้วแล้วแต่ช่างแล้วแต่ช่าง
แล้วแต่ช่างนะช่างเขาเถอะอย่างเงี้ยเนาะ
แขกนี่เขาบอกว่าเอาออกนิดนึงแล้วก็ปัดปาดพอเป็นวิธีการ
ยังไม่ได้ถามเลยนะจัดแล้ว
ครับ นี่ให้เขาดูตัวเขาเองก็ได้ คนไม่มีฟันหน้าผมไม่ตัด
ท่านผู้ใหญ่ยงท่านจะบอกก็ไม่ได้ถามเลยนะเนี่ยถามก็ไม่ได้ถามก็ตัดไปแล้ว
ตัดไปแล้วก็เสร็จแล้ว
ตัดไปแล้วแก้ไขไม่ได้นะอาจารย์อ้อน
เสร็จแล้วครับขอโฆษณานิดนึงครับ
เอาโฆษณามาเลยเอาบอกของดี
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ ของดีนิดนึงครับนี่
ครับ
มีดโกน Gillette London Bridge แบรนด์จากอเมริกากล่องสีส้ม
กล่องสีส้ม ใช้ดียังไงเนี่ยใช้ดียังไงเอาบอกว่าใช้ดี
ร้อยใบ ใช้ดีมากๆเลยเวลาโกนนี่
จะนิ่มไหม
นิ่ม
เวลากันเวลาโกนนี่จะนิ่มใช่ไหม
ครับนิ่มดูนะครับเนี่ย
เอาลองเลยครับทดลองเลย
ลากเบาๆปื๊ดยาวมาเลยนิ่มเห็นไหมครับเนี่ย
อืม
ขาดดีด้วยเห็นไหมครับปึ๊บ
ครับ
เบาๆจอน
มาจอนนะครับ
นี่ตรงหูเนี่ยจับมืออย่างนี้แล้วก็เอามือเอามือแตะมาอย่างนี้แล้วก็
ครับ
ให้โค้งตามรอยหู
จอนมาที่ตีนผมอีกแล้วเนาะ
ตรงตรงเอาเท้าก็เท้า
ตีนผมอ่ะเท้าผมอ่ะ
เท้าผม
เดี๋ยวจะโดนด่าอีกโดนว่าอีกนี่ครับผมอ่าวันนี้อาจารย์อ้อนเป็นเท้าผมนะครับ
เท้า ถ้า ถ้าเราบอกว่าเท้าผมนี่แขกจะเสียใจเพราะว่าเท้าคือตีนผม
จริงๆเขาเรียกตีนผมหรือเท้าผมเอาผมอยากถามจริง
ตีนตีนตีนลักษณะนามตีนลักษณะนามครับ
ต้องเป็นตีนเนาะ ครับเหมือนกับตีนแหตีนอะไรเงี้ยนะอ่าถ้าบอกเป็นเท้าแหเนี่ยจะไม่มีคนรู้จักเนาะ
เป็นอ่าเป็นภาษาปากเป็นภาษา ไม่รู้ไม่รู้มีแต่เท้า
ไม่มีใครรู้จักเนาะ
ถ้าบอกเท้าเธอรู้
อ่าเท้าผมอย่างงี้ก็ไม่มีใครรู้ต้องเป็นตีนผมอย่างเงี้ยรู้แต่ความสุภาพไม่มีนะอาจารย์อ้อน
ไม่รู้ รู้แต่ ไม่มีก็ถ้าบอกเท้าเธอฉันก็อืมถ้าบอกว่าเท้าเธอเธอก็ถีบฉันสิอ่า
ความสุภาพมันจะไม่มี ใช่
นั่นไง
นั่น
เขากำลัง ไปทำกันอีกแหละ
ครับ
ก็ถ่ายทำวะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อาจารย์อาจารย์
ไปเลย
มาแล้ว
อ้อนเขาเรียน
หันหันไป
อ่
ภาษา
ดูนิดนึงกองเชียร์กองเชียร์
า
เอากองเชียร์นะครับหลบแล้วกองเชียร์ครับ
คณะกรรมการ คณะกรรมการป้าป่า
ผู้ช่วยผู้ช่วย
เออ
ขอสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
ผู้ช่วย
ไปเซ็นไอ้นั่นให้นะ
สัมภาษณ์ผู้ช่วยหน่อย
จะมาหายืมสายไฟยาวๆด่ะ
สายไฟยาวๆเอาหาให้ก่อน
ครับ ต่อครับ
ต่อครับต่อ
มาฝั่งนี้ครับ
ไปมันนานหลายมันสิหมดไอ้มันหลาย
ฝั่งนี้
อืม
ไม่เมื่อแล้วครับ ไม่ไม่ถึงสิบนาทีเลย
ยังไม่ถึงสิบนาทีเก้านาทีสามสิบเจ็ดครับ
ครับนี่ดูครับเอาให้พอสิบลากเบาๆลากยาวๆ
ครับ
เสร็จแล้วก็โกนข้างเหมือนเดิมครับนี่ยาวอย่างนี้ลากอย่างนี้
ลากยาว ครับ
อย่าไปดึง อย่าไปให้มีดเลื่อนก็พอ
บาย
โอ้ เสียวนะครับอย่าไปทำ ไอตอนโชว์นี่ก็โอ้โห แขกก็จะเสียว
ไม่พูด นี่ขนาดไม่พูด
ไม่พูดนะครับไม่พูด
อืม
ไม่พูด
นี่ขนาดไม่พูด
อาจารย์นอนไม่พูด เขาถึงไม่ให้คนต่างชาติตัดเนาะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเอาถ่ายดูทีนี้สรุปเลยเสร็จแล้วกัน
อ่า
เป็นอย่างนี้นะครับปึ๊บดูข้างหน้าอ่า
อ่าอย่างนี้เลยนะครับ
แล้วเสร็จแล้วลง
เป็นรองทรงอะไรครับเนี่ย
เขาเรียกลองทรงกลาง
รองทรงกลางเนาะ
ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย
ตัดจริงๆแล้วทีแรกบอกจะเอารองทรงทีนี้พอตัดมือเผลอไปก็เป็นรองทรงกลางเลย
ใช่ครับ อันนี้เราผิด
ถ้าตัดน้อยก็รองทรงต่ำ
ใช่ครับ
ถ้าตัดเยอะกว่านี้เป็นรองทรงสูงเนาะเราเผื่อไว้เอ้าขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานแล้วขอบคุณมากครับได้แบบสวัสดีครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ